สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย by สถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ครับ วันนี้พบกับผมติวเตอร์บอสนะครับ และในวันนี้เป็นเทปพิเศษ เป็นเทปที่เรามีแขกรับเชิญคนสำคัญคนหนึ่ง เป็นน้องคนหนึ่งครับที่สอบได้เนติบัณฑิต อันดับที่สาม ในภาคเรียนที่หนึ่งสมัยที่เจ็ดสิบเจ็ดที่ผ่านมานี้นะครับ น้องสอบได้อันดับที่สามและน้องใช้ระยะเวลาการเรียนทั้งหมดในหนึ่งปีถ้วนนะครับ ก็เป็นระยะเวลาที่เร็วที่สุด และแน่นอนครับ วันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับ น้องปันทิตาคูรัตน์หรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องทิตาครับ เย
สวัสดี้ค่ะ
น้องทิตาใช่ไหมครับ
ทิตา
โอเค น้องทิตาแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปันธิตาคูรัตน์ชื่อเล่นชื่อทิตาค่ะ อายุ ยี่สิบสาม จบการศึกษาจากคณะนิติศาสตร์ สาขาวิชากฎหมายธุรกิจ หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เรียกว่าเป็นเด็กนิติ นานาชาติ นิติอินเตอร์
อินเตอร์ค่ะ
นิติอินเตอร์ใช่ไหมครับ อันนี้พี่ถามนิดนึง นิติอินเตอร์เนี่ยมันต่างกับมันต่างจากนิติปกติยังไงบ้างเอ่ย
อ่าการเรียนการสอนจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นตัวบทกฎหมายไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อืม หืม ตัวบทกฎหมายไทยแต่ว่าเรียนเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษเราต้อง แข็งแรงประมาณหนึ่งไหม
พอได้ค่ะ
ต้องแข็งแรงประมาณนึงแหละ ไม่งั้นเรียนไม่รู้เรื่องหรอกครับ บอกตามตรงว่าถ้าให้ผมไปเรียนเนี่ยตายอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้เรื่องแน่นอน น้องทิตา จบเนติบัณฑิตสมัยที่เจ็ดสิบเจ็ดที่ผ่านมานี้ พอจำได้ไหมครับว่าในแต่ละขาเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่บ้างเอ่ย
อืมอาญาได้เจ็ดสิบแปดจุดห้าค่ะ แล้วก็แพ่งได้เจ็ดสิบ
ครับ
ส่วนวิแพ่งวิอาญาได้เท่ากันค่ะหกสิบเก้าจุดห้าค่ะ
อืม คะแนนรวมน่าจะประมาณสองร้อย
สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าค่ะ
สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ สุดยอด เป็น เป็น เป็นอีกคนหนึ่งที่ เรียกว่าเชี่ยวชาญกฎหมายอาญา พูดอย่างนี้ได้ไหม อาญาได้ตั้งเจ็ดสิบแปด ใช่ไหมครับ อีกนิดนึงก็ อีกนิดนึงนี่ เราจะได้อันดับหนึ่งในขาอาญาแล้วนะ
อุ๊ยห่างเยอะเลยค่ะ
ใช่ปะยังห่างอีกเยอะเหรอครับ <laughs> โอเค ก็ น้องทิตานะครับ เป็นน้องที่ติวกับสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law นะครับ น้องทิตา พี่ถามนิดนึงว่า เรารู้จักสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ได้ยังไงเอ่ย
ค่ะ จริงๆรู้จักจากเพื่อนค่ะ
เพื่อนบอกมาอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือมันเริ่มจากตอนแรกหนูหาคอร์สติวตั๋วทนายก่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็เพื่อนแนะนำมาว่าเป็น Ohm's Law ก็เลยมาลงคอร์สตั๋ว แล้วก็เรื่อยมาจนมาลงคอร์สนี้ค่ะ
อืม เรียกว่าเป็น เด็กนักเรียนติวของโอห์มลอว์ตั้งแต่คอร์สทนายความแล้วก็มาเรียนคอร์สเนติบัณฑิต
ใช่ค่ะ
แล้วน้องทิตาในฐานะที่เป็นนักเรียนติวของโอห์มลอว์เรียกได้ว่าเกือบทุกคอร์สเลย พี่ถามอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเราประทับใจอะไรในสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์เอ่ย
จริงๆหลักๆก็คือติวเตอร์สอนเข้าใจง่ายค่ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีมันก็มีบางวิชาหรืออาจจะบางหัวข้อที่เราไม่เคยเรียนมาก่อน ไม่ถนัดหรือว่าอาจจะไม่ค่อยชอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเวลาติวเตอร์สอนก็จะอธิบายว่าทำไมกฎหมายมาตรานี้มันถึงเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วทำไมฎีกานี้มันถึงเป็นแบบนี้ ทำให้เหมือนเข้าใจหลักมันค่ะแล้วก็ทำให้จับจุดได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ ครับเมื่อกี้บอกว่าวิชาที่ไม่ค่อยชอบ ถ้าเป็นวิชาที่ไม่ชอบที่สุดในวิชาอะไรเอ่ย
แบบวิแพ่งวิอาญาอาญาค่ะ
อ๋อ
ไม่ชอบหมดเลย
วิวิแพ่งวิอาญาอาญานี่คือไม่ชอบเกือบทั้งหมดเลยนะฮะแต่โทษนะครับไม่ชอบนี่คือเจ็ดสิบกว่าทุกวิชาเลยนะครับเจ็ดสิบกว่าทุกขาเลยนะครับวิชาที่น้องบอกว่าน้องไม่ชอบอ่าก็ก็เรียกว่าเป็นความประทับใจในในในการสอนในการสรุปของติวเตอร์นะครับทีนี้พี่ถามนิดนึงเวลาเราติวเนี่ยคอร์สยาวมันจะมีการลงวิดีโอทุกสัปดาห์
ค่ะ
ใช่ไหมสัปดาห์หนึ่งก็จะประมาณหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงประมาณนี้ตอนหนึ่งสัปดาห์นะครับถ้าสองขารวมกันก็สัปดาห์หนึ่งประมาณสิบแปดถึงประมาณสิบหกถึงสิบแปดชั่วโมงประมาณนี้ถ้าเรียนสองขาอย่างของน้องเรียนสองขาพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยโอห์มลอว์ลงคลิปเนี่ยประมาณสิบหกถึงสิบแปดชั่วโมงประมาณนี้น้องทิตาแบ่งเวลาในการอ่านแบ่งเวลาในการดูคลิปวิดีโอยังไงเอ่ยเอาแบ่งเวลาในการดูคลิปวิดีโอก่อน
ก็ถ้าจำไม่ผิดคือสถาบันจะลงคลิปทุกวันพฤหัสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูก็จะดูคลิปของทั้งสองขาให้จบภายในวันศุกร์เลยค่ะ ถ้าทำได้
อืม ดูคลิปทั้งสองขาให้จบเดี๋ยวนะพี่ขอเบรกแป๊บนึงนะดูคลิปทั้งสองขาให้จบภายในวันศุกร์สถาบันลงคลิปวันพฤหัส
ค่ะ
สองขาเนี่ยตีซะว่าอ่ะสิบหกชั่วโมงดูจบภายในวันศุกร์น้องเขาเอาเวลาที่ไหนไปทานข้าวเอาเวลาที่ไหนไปนอนฮะ
หนูกดคูณสอง
อ๋อกดคูณสองต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันมี option ที่สามารถกดให้ delay ช้าลงได้เร่งให้เร็วขึ้นได้นะครับอ๋อเราก็กดคูณสอง
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วปกติดูจบทุกวันศุกร์ไหม
ปกติจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เว้นแต่แบบอาจจะมีอะไรพิเศษก็อาจจะเกินไปวันเสาร์วันอาทิตย์บ้างค่ะ
อืมพยายามดูให้จบเป็นรายสัปดาห์
ใช่ค่ะ
เคยมีดูไม่ทันบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ทุกสัปดาห์ดูทันหมด
ค่ะ
ไม่มีดองเลย
อืมจริงๆแบบแอบมีดองช่วงที่มีสอบตั๋วค่ะแล้วก็แบบดองไปอาทิตย์อาทิตย์กว่ามั้งคะ
อืม ครับ
แต่ว่า รู้สึกว่า <laughs> มันเยอะเกินก็เลยไม่ทำแล้ว
โอ้โห นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย แสดงว่าในระหว่างที่เราเรียนไปมีสอบใบอนุญาตทนายความซ้อนกันอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยนะครับ นี่คือจริงๆเนี่ย เท่ากับว่าน้องเขาสอบเนติบัณฑิต แล้วก็สอบทนายความคู่กันไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตั๋วเป็นไงบ้างครับ ผ่านหมดทุกอย่าง
เรียบร้อยแล้ว
ระดับนี้ก็ระดับนี้ก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรนะครับ อ่ะโอเค ก็มีการ แบ่งเวลาในการเรียนโดยที่เราดูไล่ให้จบเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไป ทีนี้พี่ถาม เรื่องคลิปวิดีโอโอเคแหละ เราแบ่งเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ไป ดูเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ไป แล้วเรามีอ่านหนังสือหรือว่าอ่านเอกสารประกอบการติวหรือว่าเอาการอ่านการอ่านของเรา เราอ่านตำราหรืออ่านชีตหรืออ่านอะไรยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆนะคะหลักๆคือจะอ่านแค่จากในชีตกับสไลด์ของสถาบันเลยค่ะ
อืม ครับ
ไม่ได้อ่านหนังสือข้างนอกเลยค่ะ
อ่านชีตก็คือเอกสารประกอบการติวที่อยู่ในคอร์สที่เราแจกคู่กับไฟล์วิดีโอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้ว การแบ่งเวลาในการอ่านจัดสรรเวลายังไงบ้างเอ่ย
เอ่อของหนูเมื่อกี้ที่บอกไปว่าดูคลิป
ครับ
ให้จบภายในสองวันใช่ไหมคะก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วกลับมาอ่านจริงๆจังๆคือช่วงประมาณสองเดือนก่อนสอบค่ะ
ครับ อืมก็คือ ในระหว่างนั้นเราก็เราก็มีพักผ่อนเราก็มีรีแลกซ์ของเราไปด้วยว่าแบบเรียนจบภายในวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็อาจจะพอมีเวลาว่างสักนิดนึง อาจจะมีเวลาทำธุระส่วนตัวหรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรบ้าง นะครับอ๋อลืมถามไปเลยว่าน้องทิตาเป็น เรียกว่า นักเรียนอาชีพใช่ไหมคือเรียนคือเรียนเรียนอย่างเดียวเลย เหมือนกันสมัยผมเรียนเนติบัณฑิตผมก็ เรียนอย่างเดียว นะครับถ้าบอกว่าเรียนอย่างเดียวก็ก็ก็เรียนอย่างเดียวแหละแต่ความจริงคือเรียนไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยนะครับ ทีนี้ พี่ขอถามเทคนิคเรานิดนึง เทคนิคการดูคลิปวิดีโอหรือเทคนิคการเรียนอันนี้พี่อันนี้พี่ไม่ถามเพราะว่า พี่สอนดีอยู่แล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับคือคือคือเทคนิคการดูวิดีโอมันไม่มีอะไรคือมันก็แค่ดูวิดีโอให้เข้าใจอย่างเดียว ถามเทคนิคการอ่านดีกว่าเห็นเราบอกว่า เราอ่านชีต ทบทวนความรู้ก่อนสอบประมาณสองเดือน เรามีเทคนิคการอ่านยังไงให้ ให้ให้มันจำอ่ะเออมีเทคนิคการอ่านยังไงให้อ่านและเข้าใจ และสามารถจำในสิ่งที่เราทำความเข้าใจได้
ค่ะก็ที่บอกว่าสองเดือนก่อนสอบก็คือหนูจะพยายามอ่านเนื้อหาของหนึ่งข้อให้จบภายในหนึ่งวันค่ะแล้วก็อาจจะมีเกินๆมาบ้างแล้วแต่
ครับ ครับ
ค่ะแต่ว่าจะชอบอ่านไปด้วยแล้วก็ทำสรุปไปด้วยค่ะเหมือนว่าเมื่อกี้เราอ่านอะไรเราเข้าใจอะไรเราก็จะมาพิมพ์ไว้
ครับ ครับ
ค่ะเหมือนได้อ่านสองรอบไปในตัว
อืม ก็คือเราจะไม่ได้อ่านสเปะสปะ ถูกไหม ตอนที่เราอ่านเอกสารประกอบการติวทบทวนก่อนสอบเนี่ย เราจะอ่านในลักษณะที่ว่าไล่ไปทีละข้อเลย
ใช่ค่ะ
ไล่ไปทีละข้อ แล้วก็อ่านไปด้วยสรุป short note ของเราไปด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เคยมีไหมว่าแบบได้หน้าลืมหลัง เพราะว่าปกติเนี่ย คนที่เรียนกฎหมายหรือคนที่จะสอบในเนื้อหาปริมาณมากๆ ปัญหาหนึ่งที่เขาเจอเนี่ย คือปัญหาที่ได้หน้าลืมหลัง มันมีตั้งยี่สิบข้อ เราสอบสองขา มันมียี่สิบข้อ พี่ถามนิดนึงว่าอ่านไปจนถึงขาที่สองในวิชาสุดท้ายก็คืออาตีซะว่าวิชาที่ยี่สิบอ่ะ อ่านไปถึงวิชาที่ยี่สิบ มันมีลืมในวิชาต้นๆอะไรอย่างนี้บ้างไหม
จริงๆไม่มีเวลาคิดว่าจะลืมไหมค่ะเพราะว่าตอนนั้นเวลามันค่อนข้าง <laughs> กระชั้นชิดก็เหมือนว่าอ่านอะไรได้ก่อนแล้วก็อ่านให้หมดไปเลยแล้วช่วงประมาณแบบวันก่อนสอบหรืออาจจะสองวันถ้าเวลาเหลืออย่างเงี้ยค่ะก็จะมาทวนประเด็นที่เราไม่ไม่มั่นใจประมาณนี้ดีกว่าแต่เราก็เชื่อไว้ก่อนว่าน่าจะอยู่ในหัวเนี่ยแหละ
ครับ อืม ครับ ครับ อ๋อ คือไม่มี ไม่ คือน้องกำลังจะบอกว่ามันไม่มีเวลามานั่งนึกด้วยซ้ำว่าแบบเออเราจำอะไรได้บ้าง คือเอาแต่ว่าเอาข้อมูลบรรจุเข้าไปในหัวให้ได้มากที่สุดประมาณนั้นนะครับ ก็เข้าใจได้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เริ่มกดดัน เป็นช่วงเวลาที่เริ่มเครียดละในช่วงหนึ่งเดือนหรือสองเดือนก่อนสอบนะครับ ทีนี้พี่ถามนิดนึงที่น้องบอกว่าน้องอ่านเรียงข้อไปเนี่ย คือเรียงจากข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าไปไหมหรือว่าเรียงจากข้อที่เราชอบที่สุดก่อน
เรียงจากข้อหนึ่ง
เรียงจากข้อหนึ่งไปเลยใช่ไหมครับอืมก็คือไล่ไปเลยนะครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ทีนี้แน่นอนครับว่าการสอบเนติบัณฑิตรวมถึงการสอบกฎหมายในในระดับชั้นปริญญาตรีหรือว่าผู้ช่วยผู้พิพากษาหรืออัยการผู้ช่วยถ้าขึ้นชื่อว่าการสอบกฎหมายเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงเรื่องของการท่องตัวบทใช่ไหมครับน้องทิตามีการท่องตัวบทหรือเปล่าหรือว่ามีการวางแผนในการท่องตัวบทยังไงบ้างเอ่ย
ก็ท่องค่ะอ่าพออ่านเนื้อหาจบยี่สิบข้อใช่ไหมคะหนูก็จะมาไล่นั่งท่องตัวบทอ่าตัวบทสโคปของหนึ่งข้อก็จะท่องให้เสร็จภายในหนึ่งวันค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆยี่สิบวัน
ครับ โอ้โห
ประมาณนี้ค่ะ
ตัวบทหนึ่งข้อท่องให้หมดภายในหนึ่งวัน
ค่ะ
แสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องท่องถึงขนาดว่า สามสิบถึงสี่สิบมาตราเลย ประมาณนั้นปะเพราะว่าเท่าที่พี่เท่าที่พี่นึกออกนะบางข้อมันก็ใช้มาตราเยอะ บางข้อก็ใช้มาตราน้อย ถูกปะ
ใช่ค่ะ จริงๆ ถ้าข้อไหนแบบมาตราน้อยก็อาจจะรวบมาเป็นสองข้อในหนึ่งวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เราท่องนี่คือเราท่องเป๊ะทุกคำไหมครับ
จริงๆ หนูเป็นคนชอบท่องเป๊ะค่ะ แต่ว่าพอท่องไปท่องมามันก็จะมีคำที่เข้าปากเราแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเอง แต่ก็จะพยายามเป็นแบบคงตัวแบบคอของมันไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม ครับ ครับ บางทีพี่ก็งงนะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่งงเหมือนพี่ไหมคือคือ มันมีตัวบทบางมาตรา ไม่รู้เขาเขียนอะไรนะแม้ถึงว่าพี่ก็งงว่าทำไมไม่ใช้คำว่าถึงแม้ว่า แม้ถึงว่าคือ งงไหมงงงงเหมือนกันใช่ไหมแม้ถึงว่าเออทำไมไม่เขียนคำว่าถึงแม้ว่ามันจะดูง่ายกว่าแต่ว่าเวลาพี่ท่องพี่เจอคำอะไรพวกนี้พี่ก็พี่พี่ก็ท่องใหม่เลยนะแม้ถึงว่าก็คือถึงแม้ว่าพี่ก็จะพี่พี่ก็จะจัดคำของพี่เองมีเทคนิคไหมครับอ่าเทคนิคการท่องตัวบทว่าแบบ ท่องตัวบทยังไงให้มันซึมซับเข้าไปในหัวได้เร็วหรือว่าจำได้นาน มีเทคนิคอะไรไหมหรือว่าเราท่องก็คืออ่านแล้วก็จำอย่างเดียวเลย
ก็พูด พูดออกมาค่ะ <laughs> จนกว่าจะจำได้
ใช้วิธีการออกเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ต่างกับพี่นะตอนที่พี่ท่องคือพี่ พี่ไม่ออกเสียง แต่พี่จะท่องโดยการที่ โดยการที่นั่งอยู่เงียบๆคืออันนี้อันนี้ของพี่เองนะพี่จะแบบ หาสถานที่อยู่ที่มันเงียบที่สุดที่ไม่มีเพลงไม่มีเสียงรบกวน แล้วก็เข้าไปกับประมวล เล่มหนึ่ง สมัยที่พี่เรียนอ่ะมันยังมันยัง มันยังเป็นประมวลเป็นเล่มอยู่ยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีอีบุ๊กหรือว่ามีอะไรพวกนี้ เจ็ดแปดปีที่แล้วพี่ก็จะเข้าไปพร้อมกับประมวลเล่มหนึ่งแล้วก็นั่นแหละต้องเงียบที่สุดโดยที่เราจะไม่ออกเสียงออกมาแต่อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะถนัดแบบไหนของเราคือต้องพูดออกมาเลย
ต้องพูดแล้วก็ต้องเดินไปเดินมาด้วยค่ะ
ต้องเดินไปเดินมาด้วยใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้ก็เป็นอีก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 เทคนิคหนึ่งนะครับเผื่อใครที่ท่องและจำไม่ได้อาจจะต้องลองพูดออกเสียงออกมา แต่พี่ก็ไม่เคยทำนะว่าบางทีถ้าพี่พูดออกเสียงออกมาพี่อาจจะจำได้ดีกว่าในรูปแบบที่พี่ใช้อยู่ก็ได้นะเออ แล้ว การท่องตัวบทของเราเนี่ย เราท่องใน ในในช่วงเวลาไหนคือคือโอเคแหละมันอยู่ในช่วงเวลาหลังจากที่เราอ่านชีททบทวนจบแล้วแต่พี่อยากรู้ว่า มันอยู่ในช่วงยี่สิบวันก่อนสอบไหมหรือว่าหนึ่งเดือนก่อนสอบหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อนสอบอะไรอย่างนี้
คร่าวๆน่าจะประมาณหนึ่งเดือนก่อนสอบค่ะ
ประมาณหนึ่งเดือนก่อนสอบใช่ไหมที่เป็นเวลาในการ ท่องตัวบทนะครับอ่ะก็แน่นอนอันนี้ก็คือเรื่องของการ ท่องตัวบท คือบางคนบอกว่า ไม่จำเป็นต้องไปท่องอ่ะสำหรับพวกเรา มันก็ยังจำเป็นอยู่เนาะคือการเรียนการเรียนกฎหมายของประเทศไทยมันไม่เหมือนกับต่างประเทศต่างประเทศเขาเวลาสอบเขาให้เอาตัวบท เอาประมวลกฎหมายเอาพรบอะไรก็ตามถือเข้าไปในห้องได้เลย ของประเทศไทยคือไม่รู้แหละ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องท่องตัวบทตัวบทต้องได้ไว้ก่อน ตัวบทได้ก็ไม่ได้แปลว่าทำข้อสอบได้ด้วยนะ
แต่ตัวบทได้ก็อย่างน้อยก็มีตัวบท
อย่างน้อยก็มีตัวบทแต่ตัวบทได้ก็ต้องไปวัดดวงกันอีกทีว่าข้อสอบที่เราที่ที่ที่เราเจออยู่ในห้องสอบ มันจะตรงกับที่เราอ่านมาหรือเปล่านะครับโอเคนี่คือเรื่องของการท่องตัวบท นะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงอ่าอีกเรื่องนึงที่ที่ที่พี่อยากถามเราคือ มีการซ้อมหรือว่ามีการฝึกทำข้อสอบเก่าอย่างนี้ไหมฮะ
อ่ามีค่ะ ก็พออ่านเนื้อหาจบท่องตัวบทเสร็จก็จะมาทำข้อสอบเก่าค่ะ ในเวลาที่เหลืออยู่ก็น่าจะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อือฮึ
แม็กซ์ แต่อาจจะสามสี่วันถ้าไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม หนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบประมาณนั้นหรือสามสิบวันก่อนสอบประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
เรามีวิธียังไงบ้างเอ่ยเราทำแบบ ฝึกทำทีละข้อหรือว่าซ้อมเสมือนจริง สิบข้อไปเลย
อืม ไม่ไม่ได้ซ้อมเสมือนจริงค่ะแต่ว่ามันจะมีเล่มข้อสอบเก่าใช่ไหมคะของนี้หนูก็จะเปิดทำให้พยายามทำให้ทั้งหมดทั้งเล่มถ้าเป็นไปได้ค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ อืม
แล้วก็อาจจะแค่แบบเอออ่านโจทย์แล้วคิดว่าตอบว่าอะไรก็โน้ตโน้ตไว้แล้วก็ดูธงประมาณนี้ค่ะ
ครับ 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 อืมอันนี้คือการฝึกทำข้อสอบเก่าอ๋อพี่เข้าใจละคืออยู่ในลักษณะของการฝึกอ่านจับประเด็นแล้วก็ฝึก
ใช่ค่ะ
คิดคำตอบ ใช่ไหม ได้ได้ฝึกซ้อมแบบเขียนจริงๆไหมเขียนแบบ ลงมือเขียนจริงๆอ่ะ
เขียนให้พอรู้ pattern ค่ะว่าเราจะเกริ่นยังไงจะเข้าเรื่องยังไงแล้วเราจะสรุปยังไงแต่ว่าพวกวินิจฉัยก็คือไป
ครับ
ตายเอาดับหน้า
ไป อ๋อ โอเคอันเนี้ย สมัยพี่อ่ะพี่อ่ะ ฝึกเขียนแบบเขียนจริงๆเลยนะตอนที่พี่สอบอ่ะพี่สองวันก่อนสอบ พี่เอาข้อสอบของสมัยก่อนหน้า ทั้งสิบข้อเลยนะ เอามาปริ้นใส่กระดาษ แล้วก็จับเวลาเลยสี่ชั่วโมง ฝึกทำเสมือนจริงเลย คือ แต่มันเป็นข้อสอบที่เรารู้ทงคำตอบอยู่แล้วนะ แต่ฝึกจัดการเวลาว่าแบบโอเคเราเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเราเขียนด้วยความเร็วเท่านี้ สิบข้อมันจะทันหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายที่สุดเชื่อไหมว่าตอนฝึกมันทัน แต่พอไปถึงในห้องสอบไม่ทันครับเขียนไม่ทันพี่เหลือเวลา ครึ่งชั่วโมง ที่จะหมดเวลาสอบในขณะที่เหลือข้อสอบอีกสามข้อ เออสุดท้ายก็ต้องปั่นอะปั่นแบบ ข้อหนึ่งยิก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 เลย ก็เอาตัวรอดมาได้นะครับอ่ะโอเคอันนี้คือเรื่องของการฝึกดูข้อสอบเก่าอ๋อแสดงว่า เอ่อน้องทิตามีหนังสือข้อสอบเก่าของเนติบัณฑิตเก็บไว้ด้วย ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆถ้าไล่มาตั้งแต่แรกก็จะเห็นได้ว่าน้องเขา ดูคลิปวิดีโออย่างสม่ำเสมอ ไม่ดองนะครับดูเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ไปดูจบปุ๊บ ก็มีการอ่านเอกสารประกอบการติวทบทวนนะครับแล้วก็มีการท่องตัวบท แล้วก็มี ฝึกดูข้อสอบเก่าฝึกจับประเด็นฝึกวิเคราะห์ข้อสอบ นะครับและในโอกาสนี้นะครับสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราก็ขอมอบของรางวัลอาจจะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับก็ของรางวัลชิ้นแรกก็จะเป็นคอร์สติวฟรีนะครับเป็นคอร์สติวฟรีให้น้องเลือกได้เลยว่าจะติวในคอร์สอัยการผู้ช่วยหรือผู้ช่วยผู้พิพากษานะครับแล้วก็ของรางวัลอีกชิ้นหนึ่งทางสถาบันขอมอบเงินรางวัลให้เป็นเงินจำนวนมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่ง ทางสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ของเราเนี่ยก็มีนโยบายนะครับว่านักเรียนติวคนไหนที่ สามารถทำผลงานได้ดีเราก็จะมีคอร์สติวแล้วก็มีเงินรางวัลมอบให้เป็นเป็นรางวัลตอบแทนที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางสถาบัน นะครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะจบคลิปวิดีโอนี้กัน ถามน้องทิตาดีกว่าว่ามีข้อคิดหรือว่ามีแนวคิดอะไรดีๆที่จะฝากบอกไปถึงน้องๆที่กำลังเรียนเนติบัณฑิตหรือว่าน้องๆป.ตรีที่มีเป้าหมายว่าจะเรียนเนติบัณฑิตในอนาคตบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนวางแผนการเรียนค่ะ เราจะได้เห็นภาพกว้างๆว่ามันมีเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่เราต้อง cover เนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหน เราจะได้จัดการมันให้พอกับเวลาที่มีอยู่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือไม่อยากให้ทุกคนแบบกดดันตัวเองจนเกินไปค่ะ จริงๆเวลาเราอ่านหนังสือมันก็เหนื่อยก็เครียดก็กดดันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่า จริงๆพวกเนี้ยถ้าเรามีไว้บ้าง มันก็จะเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราไกลๆ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเยอะเกินไป มันจะบั่นทอนเราเองมากกว่าค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจตัวเองเยอะๆก็ได้ หรือว่าคิดไปก่อนเลยว่าเราทำได้ แล้วยังไงไม่ช้าก็เร็ว ถ้าเรายังตั้งใจอยู่เดี๋ยวมันก็จะเห็นผลเองค่ะ
อืม ก็เป็นข้อคิดจากน้องทิตานะครับ พี่เห็นด้วยนะว่าแบบเออไอความเครียดหรือว่าแรงกดดันอะไรพวกเนี้ยถ้ามีในระดับที่มีในระดับที่เหมาะสมมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าถ้าเราเอามาตีกรอบ เราเอามาเป็นข้อจำกัดเราเอามาเป็นเป็นตัวบีบคั้นตัวเราเองสุดท้ายมันอาจจะเป็นผลเสียกับเราก็ได้ เนาะอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใน อี พี ถัดไปอาจจะเป็น ติวเตอร์ไมล์หรือว่าเป็นน้องแจนมาให้ความรู้ในข้อกฎหมายอะไรใดๆก็รอติดตามรับชมกันต่อนะครับวันนี้ผมติวเตอร์บอสและน้องทิตาก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ